ชั้นต่อไป
สามเอ้ยแปด
แปดต่อ
สามสิบแปด
สิบสามสิบแปด ข้อนี้ x bar เท่ากับ ซิกมา fx ส่วน n ซิกมา fx คือจับจุดกึ่งกลางชั้นหารคูณกับจำนวน เอา fx เท่าไหร่แต่ละชั้น สี่ สามได้
สิบสอง
สิบสองต่อ
เออสองเออ เจ็ดสิบสอง
ต่อ
ยี่สิบหก
ต่อ
เก้าสิบ
เก้าสิบหาซิกมา fx จับบวกกันให้หมดได้อะไร แปดสิบสี่บวกยี่สิบหกได้ร้อยสิบได้สองร้อยทั้งหมดกี่คนเนี่ย
สองร้อย ยี่สิบคน
บวก
ยี่สิบคนข้อนี้ตอบ
ยี่สิบ
สิบปี
สิบ
สิบปี
สี่
เนี่ยข้อมูลเชิงกลุ่ม โอเคป่ะ อ้าว อันนี้ขอให้จำวิธีนี้ไว้ก่อนนะดูนะ ข้อนี้ปัญหาของมันคือถ้าเราคูณกันตรงๆเลยอ่ะสังเกตดูว่าเลขมันจะเยอะเห็นป่ะ แล้วเลขมันจะเยอะมันจะมีโอกาสผิดเยอะมาดูวิธีหนึ่งทำแบบนี้ ตั้งจุดกึ่งกลางชั้นไว้เหมือนเดิม แยกอันนี้ออกไป คำถามชั้นไหนที่มีความถี่สูงสุด
ชั้นที่มีความถี่สูงคือชั้น
ตอนที่ สี่
สี่
ความถี่สูงสุดชั้นที่สองชั้นนี้นะมันมีความถี่เก้า
เอ้ยชั้นที่สอง
ฟังให้ดีนะวิธีทำขั้นที่หนึ่งหาชั้นที่มีความถี่สูงสุดอันที่สองเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้จุดกึ่งกลางชั้นนั้นน่ะให้กลายเป็นศูนย์จากเคยเป็นแปดต้องกลายเป็น
อ๋อ
ศูนย์
ศูนย์
ทำไง จับจุดกึ่งกลางชั้นนั้นมาลบจากแปด ผ่านเปล่า อ้าวชั้นแรกสามลบแปดเหลือ
ห้า
ลบห้า
ลบห้าชั้นต่อไปสิบสามลบแปดเหลือ
สิบสอง
สามลบแปด
ได้สิบสี่เอ
เฮ้ย
ห้า
ห้าชั้นต่อไปเหลือ
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเห็น step ป่ะเอาแปดลบให้หมดเลยเกือบสวยแล้ว อีกนิดนึง เอาไอ้ตัวลบแปดเนี่ยมาหารความกว้างชั้นออกมันจะสวยกว่าเดิม หารด้วยห้าออกเหลือ
ลบหนึ่ง
ศูนย์
ลบหนึ่งเหลือ
ศูนย์ เออหนึ่ง
ศูนย์เหลือ
ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเหลือ
สอง
สอง
สองจำอันนี้ได้เปล่าว่า y bar เท่ากับ ax bar แล้วบวก b จำได้ป่ะ เมื่อกี้ที่เพิ่งสอนไปอ่ะ เดี๋ยวดูนะข้อนี้จะหา y bar แทนก่อน y bar คืออันนี้แหละ อันนี้เรียก y bar จับ y bar บวกกันให้หมด คูณค่ามันก่อนนะ เป็นหนึ่งอ่าลบหนึ่งคูณกับสี่เป็น
ลบสี่
ลบสี่ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์บวกกับ
หนึ่งคูณสอง
สองบวกกับ
สองคูณห้า สิบ
สิบทั้งหมดกี่คน
ทั้งหมดห้าคน
ทั้งหมดกี่คน
ยี่สิบ
ยี่สิบคน
ยี่สิบข้อนี้ลบเสร็จปุ๊บได้แปดส่วนยี่สิบตัดเหลือสองส่วนห้าอันนี้คือ y bar ถูกป่ะ จับมาเทียบกัน y bar จับมาเท่ากับ ax bar ส่วน b ก็เป็น x bar ลบแปดส่วนห้าทันไม่ทัน เห็นเปล่าจับอันนี้มาเล่นนะเห็นเปล่า เอาห้าตัดห้าเพราะฉะนั้น x bar ย้ายลบแปดไปบวกเท่ากับสิบจบ แบบนี้เขาเรียกว่าการ rescale ประโยชน์ของมันคือเลขมันจะคิดน้อย แต่ต้องทำอีกขั้นหนึ่งคือจับมาแทนรูปนี้ ทำสองขั้น แนะนำให้ทำวิธีนี้ทุกครั้ง เพราะการคิดเลขน้อยๆมันจะผิดยากขึ้น โอเค เอาเบรกห้านาทีเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วเลิกแล้ววันนี้ ไป
ขี้เกียจ
เริ่มอ่ะมาดูต่อข้อที่เก้า เขาบอกว่าจำนวนรวมเต็มๆมันห้าสิบคนคำถาม สั้น ไอ้ช่องนี้มันคือความถี่แบบไหน ดูออกป่ะ
อันนี้เหรอ
แล้วข้อแปดทำแล้วเหรอ
เอ๊ะข้อแปดจะไม่ทำหรอ
เออยังไม่ได้ทำเลย
อ่ะข้อแปดก็ได้มา
ว่าเอาอันนี้คะแนนก่อนมา
จำนวน โอเค จำนวนคนรวมกี่คนข้อนี้
คะแนนตรงกลาง
รวมกี่คน
ยี่สิบสี่
ฮะ
สี่
เอ้ยสี่สิบสี่เอ้ยห้าสิบ
ยี่
ข้อไหนในข้อแปดนะข้อแปดข้อแปด
เอ้ยอันนี้บวก อ๋อ
จำนวนรวมกี่คน
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบข้อนี้บอกว่า x bar มันถาม x bar เป็นเลขนี้ แล้วบอกว่า b เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วที่ a น้อยกว่า b หอละมอเป็นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปว่ากัน ทำเหมือนเดิมขอจุดกึ่งกลางชั้นก่อนขอพี่ใหญ่จุดกึ่งกลางชั้น
ทำฉัน อืมเท่าไหร่วะ อ่า สี่
เฮ้ย ไม่ใช่ความกว้างนะไม่ใช่ความกว้างนะจุดกลางนะ
ห้า เดี๋ยวเดี๋ยวห้าหก ห้า
เจ็ดจุดห้าเหรอ
เจ็ดเจ็ด
จับบวกกันหารสอง
เจ็ดจุดห้าไม่ใช่
เจ็ดจุดห้า
เฮ้ยเก้าบวกห้า
ไม่ใช่
เฮ้ย
มันสิบสี่
วัน
ได้
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดต่อไป
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ สิบสามเอ้ย
สิบ
สิบสิบสอง
สิบสองจุดห้า
ต่อไม่มีจุดห้าจับบวกกันละหารสองเลยจับสิบบวกสิบสี่บวกละหารสองเลย
สอง อ่า
ต่อ
สิบเจ็ด
สอง
ต่อ
ยี่สิบ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอ้าวชั้นไหนความถี่สูงสุดชั้นไหน
ชั้นที่สอง
ชั้นที่สองงั้นเปลี่ยนสิบสองให้กลายเป็นเลข
และสุดท้าย
สิบสี่
จับได้เปล่านี่กำลังจะ rescale นะ จับจุดกึ่งกลางชั้นที่มีความถี่สูงสุดเปลี่ยนเป็นเลข ศูนย์ด้วยการลบสิบสองเอาไล่ลบเลยลบสิบสองทุกชั้นเลยได้เท่าไหร่
ศูนย์ ลบ
ลบ
เจ็ดลบสิบสองได้ลบห้าสิบเจ็ดลบสิบสองได้
ห้า ลบห้า
ห้า
ห้าชั้นสุดท้ายได้
สิบ
สิบ
สิบเอาเกือบสวยแล้วหารต่อยหน่อยนึงจะสวยแล้วหารด้วย
ต่อห้า
ห้า
หารด้วยห้ากลายเป็น
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ต่อ
ศูนย์ห้าเอ้ยหนึ่ง
หนึ่งต่อสองเอาหา
สอง
y bar ให้หน่อย y bar จับคูณได้
ลบสี่สิบ
ต่อ
ศูนย์ บวกสามสิบ
ต่อ
บวกยี่สิบ
เฮ้ย
ได้สิบ
สี่สิบ ถูกเปล่า
เหลือสามสิบ
ส่วนทั้งหมดด้วยกี่คน
ส่วนด้วย ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบจับเทียบ y bar ก็ต้องเท่ากับ
สอง
x bar ลบสิบสองส่วนห้าทันไม่ทัน ทันเปล่า จับก้อนนี้มาเล่นเลยเห็นเปล่า
ทัน
อ้าวเอาสามเอาศูนย์ตัดศูนย์เหลือสามส่วนสิบสี่เท่ากับ x ลบสิบสองส่วนห้าทันไม่ทัน ย้ายห้าไปคูณกลายเป็นสิบห้า ส่วนสิบสี่เท่ากับ x bar ลบสิบสองทันไม่ทัน ตอนเด็กๆเคยเรียนนี้เปล่าปุณเปลี่ยนเป็นจำนวนคละให้หน่อย
หนึ่งเศษหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่
เวลาเขียนเป็นจำนวนคละเสมือนกับว่าหนึ่งมันบวกกับหนึ่งส่วนสิบสี่ถูกเปล่า เพราะฉะนั้น x bar ย้ายสิบสองไปบวกกลายเป็น
สิบสาม
สิบสาม บวกหนึ่งส่วนสิบสี่ถูกไหม เอาเทียบกันดู x bar เท่ากับ k บวก a ส่วน b โดยที่ a น้อยกว่า b แล้วหอละมอ a กับ b เป็นหนึ่ง a คือเลข
เอคือหนึ่ง
หนึ่ง B คือเลข
สิบสามปะ
<laughs> เทียบกันเดเนี่ยเทียบกันเด
สิบสาม
B คือเลข
สิบ สี่
สิบสี่
สิบสี่
อ้าว A น้อยกว่า B จริงเปล่า
จริง
บอกอยู่
จริงหอรมอเป็นหนึ่งยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
เป็นแล้วจบเพราะฉะนั้น K คือสิบสาม A เป็นหนึ่ง B คือสิบสี่ถามว่า K บวก A บวก B เท่าไหร่ข้อนี้ตอบ
ยี่สิบแปด
ง่ายไหม
จี๊บจี๊บ
อ้าวคนทั้งหมดห้าสิบคนถามไอ้ซันค้างไว้เมื่อกี้ซันข้อช่องนี้เป็นความถี่แบบไหน
อันนี้เอ้ยข้อไหนนะ
ข้อเก้า
อ๋อฮะ ที่แบบอะไรอะลืมไปแล้ว
จำได้ป่ะถี่มีสองแบบแบบที่หนึ่งความถี่ธรรมดาแบบที่สองเขาเรียกความถี่
อะไรอ่ะ
ความถี่สะสม
สะสม อ๋อปนปนเปลี่ยนจากถี่สะสมเป็นถี่ธรรมดาให้หน่อย ชั้นแรกมีกี่คน
เก้า
เก้าชั้นที่สองไล่มาให้หน่อย
สิบเจ็ด
ไล่ ถี่สะสมคืออะไรมันบวกกันไปเรื่อยๆมันถึงเป็นสิบเจ็ดแปลว่าชั้นที่สองต้องมี
ยี่สิบหกมา
<laughs> ไม่ใช่ต้องมีแปด
แปดคน
ชั้นที่สาม
เจ็ด
ศูนย์
กี่คนคน
เจ็ด
เจ็ดชั้นที่สี่ไล่ไปเรื่อยๆบอกมาอีก
สิบสาม
สิบสามต่อ
หก
ต่อ
เจ็ด
อ้าวใครเปลี่ยนจากสะสมเป็นธรรมดาไม่ทันบ้าง พี่ใหญ่ทันเปล่า
เอาเก้าลบเจ็ดเหรอ
อะไรนะ
เอาสิบเจ็ดลบเก้าเหรอ
ใช่ใช่มันลบย้อนกลับขึ้นไปเวลาหา สังเกตดูถ้าเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด
โอเคครับครับ
สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสิบสามเป็นสามสิบเจ็ดอย่างเงี้ย โอเคป่ะ
อ๋อครับ
ต้องบอกว่า อ่ะคำถามต่อไปข้อมูลอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีไม่เกินสามสิบไม่เกินสามสิบห้าและบอกว่าต่ำสุดของพนักงานอายุยี่สิบเอ็ดคำถามข้อนี้เป็นข้อมูลเชิงเดี่ยวหรือเชิงกลุ่ม
เรื่องเดียว
เชิงเดี่ยวหรือเชิงกลุ่ม
เดียว
อ่ะถ้าข้อมูลเชิงเดี่ยวต้องตอบแบบนี้ได้
โอ้ ปุ่มเหรอปุ่ม
เดี่ยวหรือกลุ่มเดี่ยวหรือกลุ่มต่างกันแค่นี้ฟังนะ ไอ้เก้าคนเนี้ยอายุไม่เกินยี่สิบห้าคำถามมีอายุเท่าไหร่บ้าง
ยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดตั้งแต่
เดี๋ยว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 เรารู้เหรอหรือเราเดาเอา ไอ้เก้าคนนี้มีอายุเท่าไหร่บ้าง
ชาวทอ
หนึ่งถึงยี่สิบห้า
แปลว่าระบุไม่ได้ถูกป่ะ ถ้าระบุได้ต้องรู้เลยว่าเก้าคนนี้มียี่สิบเอ็ดอยู่สามคนมียี่สิบสองอยู่สี่คนมียี่สิบสามสองคนอย่างเงี้ยเรียกข้อมูลเชิงเดี่ยว แต่ถ้าระบุไม่ได้มันเป็นข้อมูลเชิงกลุ่ม ดูต่อมันบอกว่าอายุน้อยสุดคือยี่สิบเอ็ดแปลว่ามันก็ต้องเป็นยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าถูกป่ะ ชั้นต่อไปแล้วเป็นเท่าไหร่ ชั้นต่อไปต้องเริ่มที่เท่าไหร่ อันนี้ยี่สิบห้าไปแล้วชั้นต่อไปเป็น ยี่สิบหกถึงสามสิบเห็นป่ะสามเอ็ดถึงสามห้าสามหกถึงสี่สิบสี่เอ็ดถึงสี่ห้าแล้วก็สี่สิบหกถึงห้าสิบ ชี้ขอจุดกึ่งกลางชั้นหน่อย ข้อที่ทำ x bar เหมือนเดิมนะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามต่อ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดต่อไปเร็วๆ
สามสิบสาม
ต่อ
สามสิบแปด
ต่อ
เอ้ย สิบแปด สี่สิบ สาม
ต่อ
เก้าสิบหก เก้าสิบหก
เวลาดูดูอย่างนี้ชี้ชี้ถ้าความกว้างเท่ากันบวกทีละห้าไปเรื่อยๆเลย
สี่สิบแปด
สี่แปดไม่ต้องไปไล่บวกจากตรงนี้แล้ว แต่ดูความกว้างให้เท่ากันนะ ซันชั้นไหนเยอะสุด
อ่า อันนึงดูอยู่ ชั้นสุดท้ายปะ
ความถี่นะไม่ใช่จุดกึ่งกลางชั้นไหนความถี่เยอะสุด
เออ เดี๋ยวเออเป็นหนึ่งเป็นเป็น เออชั้นแรกปะ
ชั้นแรก
เฮ้ย เราวะ
อันหนึ่งดูตัว F หรือเปล่าอ่ะ
ดูตัว F สิดูตัว F
ก็เก้าไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่ไม่เยอะกว่าเหรอ
อันไหนอ๋อนี่มันลบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ไอ้ติ๊กให้ดูความถี่ไม่ติดลบ
อ๋อ งงเลยตอนแรกโอเคสิบสาม
ชั้นไหนเยอะสุด
สิบสาม
สิบสามอยู่ชั้นนี้ถูกเปล่างั้นเปลี่ยนสิบสามให้เป็นเลข
ชั้นที่สี่
เอาไม่ใช่เปลี่ยนสิบสามเปลี่ยนสามแปดให้เป็นเลข จำได้ไหมเนี่ยนี่กำลังจะ rescale นะ นี่ทำตาม step เลยนะเปลี่ยนสามแปดเป็นเลขอะไรซัน <laughs> เปลี่ยนชั้นที่มีความถี่สูงสุดให้จุดกึ่งกลางชั้นเป็นเลขศูนย์
อ๋อ
ด้วยการลบสามสิบแปดเอาไล่ลบให้หมดเลย ชั้นนี้เหลือเท่าไหร่สาม
สิบห้า
สามลบสามแปดได้ลบห้าต่อลบสิบต่อลบสิบห้า
ลบสิบห้า
ชั้นล่างเป็นบวก
ห้า
ห้าบวก
สิบ
สิบ
สวยยังขออีกหน่อยหารด้วย
ห้า
หารด้วยห้าเอาเปลี่ยนให้หมดกลายเป็น
ลบสามลบสองลบหนึ่ง
ถูกป่ะ อ้าวหา y bar ให้หน่อยจับลบสามคูณกับความถี่ได้เท่าไหร่ y bar มาทีละตัว
ลบยี่สิบเจ็ด
ลบยี่สิบเจ็ดต่อ
ลบสิบหก
ต่อ
ลบสิบสี่
ไอ้เมื่อกี้ลบสิบหกไปแล้วนี่เจอลบหนึ่งคูณกับเจ็ดได้ลบเจ็ดต่อ
ต่อไปก็หก
หกต่อ
ก็บวกเจ็ด
ฮะอย่าลืมความนี่คูณไปด้วยดิ
สอง
สิบสี่
สิบสี่ทันไหมเนี่ย
ทันทันทัน
ทั้งหมดกี่คนเนี่ย
คิดกัน
ฮะ
คิดกันแป๊บ
ทั้งหมดกี่คน
ร้อยสามสี่
อย่าไปบวกอันนี้นะอย่าไปบวกอันนี้นะนี่ความถี่สะสมนะ
ฮะ ห้าสิบคน
ห้าสิบคนจับมาเทียบกับตัวนี้เลยเป็น x bar ลบสามสิบแปดส่วนห้าทันเปล่าอ่าบวกลบกันตัวนี้ได้บวกสี่เป็นลบสามสิบสี่ได้ลบสามสิบส่วนห้าสิบเท่ากับ x bar ลบสามสิบแปดส่วนห้าตัดตัดเอาห้าตัดข้อนี้ตอบ x bar เท่ากับลบสามบวกด้วยสามสิบแปดเท่ากับสามสิบห้าจบ
โอ้ my god
เห็นประโยชน์ของ rescale เปล่าคือเลขมันจะไม่ไม่แย่เลขมันจะสวยอ่ะ
พี่ปอขึ้นด้านบนหน่อยโอ้จำได้สุด
อ่ะดูต่อ สอบวิชาภาษาไทยมียี่สิบห้าคนแปลว่า n เป็นยี่สิบห้า
อ่าห้าโมงนะ
ๆทำกี่ทำกี่ข้อ
อันนี้จะจับว่า อะไรนะ
ทำถึงกี่ข้อ
น่าจะได้อีกสักข้อเดียวนี่แหละ
ทำถึงข้อ
เย่ข้อสุดท้ายแล้ว
โอเคพอ
มา
เย่
อ่ะ n เท่ากับยี่สิบห้าสมัยเป็นคนหนึ่งที่สอบได้พบว่าสอบได้หกสิบสองคะแนนหกสิบสองคะแนนบอกว่านักเรียนแปดคนได้คะแนนสูงกว่าหกเก้างั้นรู้เลยว่าคะแนนน่าจะแบ่งแบบนี้หกสิบถึงหกเก้ารอไว้ก่อน แล้วก็หกสิบเก้า
อ้าว แล้วก็ไม่ share screen
จอหาย
ออฟหลุดเว้ยเฮ้ย
แบบนั้น
ดูยังอยู่
อ๋อ
อ่ะชั้นต่อไปนั้นเป็นเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้ามันบอกว่าคนที่ได้คะแนนสูงกว่าหกเก้าลงมาตรงนี้มันมีทั้งหมด แปดคน ดูต่อนะบอกว่าสมัยเป็นมัธยฐานแปลว่าหกสิบสองมันคือ เอ็ม อี ถ้าจัดกลุ่มเป็นช่วงๆกว้างเท่ากันเอาง่ายแล้วคราวนี้ แปลว่าข้างบนน่าจะเป็นห้าสิบถึงห้าสิบเก้า
อ่ะ
สี่สิบถึงสี่สิบเก้าไปเรื่อยๆดูต่อมันบอกว่า
สี่สิบสี่เก้า
จำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนหกสิบถึงหกสิบเก้ามันถามว่าชั้นเนี้ยสมมติเป็น A อ่ะเท่ากับเท่าไหร่ ทันป่ะ
อืม
อ่ะ เริ่มจาก เอ็ม อี ก่อน เอ็ม อี เท่ากับหกสิบสอง L L เท่าไหร่ซัน
ห้าเก้าจุดห้า
ห้าเก้าจุดห้าความกว้างเท่าไหร่
ความกว้างสิบ
สิบ ตำแหน่งเท่าไหร่
ตำแหน่ง อันหนึ่ง A เหรอ
ตำแหน่งคือจับจำนวนมาหารด้วย
ยี่สิบห้าหาร
สอง
หารเท่าไหร่
สิบสองสิบห้า
หารสองเหลือ สิบสองจุดห้า ซิกมา เอฟ แอล เท่าไหร่
ซิกมา F L F L
เนี่ยไอคนกลุ่มนี้เท่าไหร่
อืม
ยี่สิบห้าคน
ไม่ถูกยี่สิบห้าคือทั้งหมดนี้บวกกันนะยี่สิบห้า
สองจุดห้าเหรอ
ไม่ถูกงั้นถามก่อนงั้น เอฟ เอ็ม เท่าไหร่ความถี่ชั้นตัวเองเท่าไหร่
ไม่รู้
ชี้ความถี่ชั้นตัวเองเท่าไหร่
ฮะ ชั้นไหนอะ
ชั้นตัวเองอ่ะชั้นที่ เอ็ม อี อยู่อ่ะ
ความถี่มันคือ A
A เพราะฉะนั้นดูนะถ้าทั้งหมดยี่สิบห้าคนหายไปแล้วแปดแปลว่าเซตนี้ต้องเหลือสิบเจ็ด ถ้าชั้นนี้เอาไปอีก A แปลว่าเป็นสิบเจ็ดลบ A ทันไม่ทัน
พัน
เนี่ยความถี่ชั้นก่อนหน้า เสร็จแล้วทันเปล่า
อัน
เอาหา A มาลุย ย้ายตัวนี้ไปลบเหลือ สองจุดห้า เท่ากับ สิบ คูณกับตัวนี้ สิบสองจุดห้า ลบ สิบเจ็ด แล้วบวกด้วย A ส่วน A ตัดเหลือ
เอาเอไปตัดยัง
ศูนย์จุดสองห้า ย้าย A ไปคูณ ตัวนี้เหลือลบ
จบ
สี่จุดห้า เอาย้ายสลับกัน เป็น
อืม A เท่ากับลบสี่จุดห้าหาร เอ้ยลบเอ้ยคูเอ้ยหารศูนย์จุดสองห้าเท่าไหร่อ่ะ
ย้ายนี่ไปก่อนดิ ย้ายสลับย้ายฝั่งนี้ไปลบย้ายฝั่งนี้กลับมาเป็นบวกจะกลายเป็น สี่จุดห้า เท่ากับ a ลบ ศูนย์จุดสองห้า a อย่างเงี้ย ทันเปล่า
ได้สี่ร้อยห้าสิบ
A มันติดลบอยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
A มันติดลบอยู่ไม่ใช่เหรอ
a ไหนติดลบ ลบลบกลายเป็นบวกนะ
เออ เออเออ
อ้าวสามตัด สี่จุดห้า เหลือ หนึ่งจุดห้า ย้ายสี่ขึ้นไปคูณเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ a เท่ากับหก
โอเค
อ้าวการบ้านวันนี้
ไม่มีมีแค่วิดีโอ
สรุปสูตรสรุปสูตร ชุด ค่ากลางมา i x bar m e m o อ่ะแล้วก็แยกเป็นข้อมูลเชิงเดี่ยวกับเชิงกลุ่ม แค่นี้ส่งสองทุ่ม